ให้เราเคารพทุกศาสนา ประกาศตนเป็นหนึ่งศาสนา แต่ว่าใจเนี่ยเปิดรับทุกศาสนาเลย ในศาสนาอิสลามมีอะไรดี ดูที่ว่าในศาสนาคริสต์มีอะไรดี ศาสนายูดายศาสนาพราหมณ์ศาสนาซิก
อืม ครับ
ศาสนาบาไฮศาสนาพุทธ
ฮะ
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ ศูนย์หกสาม แปดเก้าสี่ ห้าหกหกหก
หลวงพ่อครับ คนหนึ่งคนเนี่ยสามารถนับถือได้หลายศาสนาพร้อมกันไหมครับ
ตอบตรงๆเลยนะได้
เอางั้นเลยหลวงพ่อ
ก็ทุกวันนี้พอพูดกันจริงๆนะเอาว่าพุทธเพียวๆเนี่ยที่ไม่ไหว้แม่กวนอิม
อ๋อ
ไม่ไหว้พระศิวะ ไม่ไหว้ไฉสิงเอี้ยเนี่ย
ไม่เอาเทพนะ
ไม่เอาเทพเนี่ยทุกวันนี้เราก็นับถือหลายศาสนาอยู่แล้วไม่เห็นเป็นไรเลยแต่คนที่ตัดสินไม่ใช่เรานะสมมุติว่านายกเนี่ยประกาศตนเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามประกาศตนเลยว่าถือสามศาสนานะ
เออ
คนอื่นจะคบเราไหมอ่ะ
อืม
ผู้ร่วมงานจะคบเราไหมเป็นสามีเป็นภรรยาเขาจะคบอยู่ไหมงั้นตัวตัดสินคือสังคม
ครับ ถ้าเกิดมีทั้งพุทธ มีทั้งคริสต์ มีอิสลามเนี่ย คือมันตรงกับไอ้ที่ศัพท์โบราณไหมหลวงพ่อชายสามโบสถ์ประมาณนั้นไหม
อ่าอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่เราคุยกันในที่นี้หมายถึงว่าคุยกันตรงๆว่า
ครับ
ผู้ร่วมงานจะยอมรับเราไหม
มันสับสนน่ะ
มันสับสนเพราะนั้นศาสนาเนี่ยไม่ได้บัญญัติว่าให้ให้ใครต้องถืออะไรยังไง
อืม
มันอยู่ที่ว่าสังคมสังคมจะเป็นตัวตัดสิน
ถ้าอย่างนั้นเราพูดใหม่ได้ไหมว่าคือมันมีหลักคิดบางอย่างในศาสนานี้เราชอบมากหลวงพ่ออยากจะเอามาใช้แล้วรู้สึกว่าใช้แล้วเป็นประโยชน์
คือ อันนี้แหละที่จะตอบก็จะตอบประเด็นนี้แหละ
อ่า
หลวงพ่ออยากจะตอบว่าให้เราเคารพทุกศาสนาคือประกาศตนคือศาสนาเป็นแบรนด์เนมเราต้องยอมรับเป็นแบรนด์เนมก่อนประกาศตนเป็นหนึ่งศาสนาแต่ว่าใจเนี่ยเปิดรับทุกศาสนาเลยอันนั้นจะดีที่สุดเลย
อืม
ดูที่ว่าในศาสนาอิสลามมีอะไรดีดูที่ว่าในศาสนาคริสต์มีอะไรดีศาสนายูดายศาสนาพราหมณ์ศาสนาซิกศาสนาบาไฮศาสนาพุทธเอาข้อดีๆมาเหมือนเหมือนศาสนาบาไฮเนี่ย
อืม อืม ครับ ฮะ ฮะ
ศึกษามาจากหลายศาสนานะฮะ
ครับ
เอาเรื่องดีๆมา
อ
แล้วก็มาสอนื
ม
มาตั้งกฎศาสนาใหม่ตกลงศาสนาบาไฮมีข้อดีตั้งเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
อย่างนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นพุทธก็ศึกษาศาสนาอื่นบ้างถ้าดีก็ปฏิบัติตาม
อืม
ไม่เห็นเสียหายอะไรเลยเพราะศาสนาไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะไม่ได้ห้ามใครจะศึกษาไม่ศึกษานะฮะ
มีบางคนดิหลวงพ่อไปศึกษาปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยเฮ้ยอันนี้แหละคือจริงๆแล้วคือมาจากพุทธมาก่อน
ก็ก็นั่นคือสังคมเป็นตัวตัดสินเนี่ยแต่ถ้าเรามาเปิดโลกยุคใหม่เนี่ย
ครับ
หลวงพ่อคิดว่าควรจะให้ศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของจักรวาล
หลวงพ่อกำลังจะบอกว่าคือคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ควรจะมายึดติดแล้วว่าคือเนี่ยฉันอยู่ศาสนาพุทธหรือว่าคริสต์หรืออะไรเนี่ยแล้วก็
อย่าเลยเถิดขนาดนั้นเอาสังกัดซะหน่อย
อืม อ่า
อาจารย์อย่างพี่แชร์เนี่ยไปอยู่บริษัทกอเนี่ยพี่จะทำงานสี่บริษัทบริษัทกอเขาไม่เอานะฮะ
<chuckles>
เขาไม่คบด้วยนะฮะทั้งความลับของบริษัทก็หมดสิฮะเพราะนั้นก็
เข้าใจ
เอาเป็นว่าพี่แชร์เนี่ยอยู่บริษัทกอนี้
ครับ
เย็นไปขายค้าขายส่วนตัว
อืม
ภรรยาขายของชำ
หรือว่ามีงานอดิเรก
งานอดิเรก
อ่า
หรือไปสอนหนังสืออย่างนี้เหมือนว่าเรามีสังกัดอยู่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปศึกษาศาสนาอื่นเพิ่มอย่าประกาศตัวพร้อมกันสามศาสนาเนี่ยคงไม่มีใครเขาคบด้วยฮะ
อืม อืม ซึ่งการกระทำนั้นก็คงไม่ได้เป็นการกระทำที่มีซึ่งปัญญาด้วยซ้ำ
ปรากฏว่าที่ผ่านมายังไม่มีใครเขาทำถ้าพูดภาษาเศรษฐกิจคือตลาดไม่เปิดรับ
เออ
ไม่มีที่วางขายสินค้า
<chuckles>
ก็อย่าไปอย่าไปคิดแบรนด์ขึ้นมาใหม่เลย
อืม
มันมันมันไม่ดีแต่ให้เคารพทุกศาสนา
ครับ
อยู่ร่วมกันแบบสันติ
อืม
อันนี้ดีที่สุด
หลวงพ่อ นั่นคือคำถามสุดท้าย คนถ้าไม่มีศาสนาเลย อยู่ได้ไหม
เออนี่คือคำถามขอยกไปอีกตอนหนึ่งก็แล้วกันจะจะมีประโยชน์ดีต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
ครับ
ก็เจริญพร
เกลียนหลวงพ่อ ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก